สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะช่องเซเตอร์ดินด่วนศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมครับเจ้า Caterpillar ครับ 318DL ครับคันนี้ ตัวนี้นี่ ถ้าแปะติ๊กเกอร์320นี่โอ้ ไม่หนีกันเลยนะครับ รุ่นนี้น้ำหนักสุทธิน่าจะอยู่ประมาณ 18 ตันนะ17 ตัน 58 ตันประมาณเนี้ย ใช้เป็นเครื่องไดเรกนะครับรุ่นนี้ไม่ใช่เขามาเร็วนะ เดิมๆเลยนะครับ สีเดิมนะครับเราพ่นเฉพาะสีเฟรมกับสีตูดนะครับ ที่เหลือเดิมทั้งคัน ดูนะครับ เฟรมนี่เดิมนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะ เนียนกริบครับ ราคาตั้งอยู่ที่1,780,000นะครับคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้1.3 ล้านครับ ดูครับข้างบนยังไม่ถลอกเลยนะ รถยังสดมากครับคันนี้1,780,000นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์0611234230นะ ดูครับ body นี่สวยนะครับคันนี้ จะให้ดูปั๊มครับ ปั๊มเดิมๆครับไม่เคยแกะ เนียนๆเลยนะครับเดิมๆเลย ดูรอยแผลเชื่อมได้ครับ รุ่นนี้เป็นผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับเป็น Japan นะครับดูครับ 318D2 รุ่นนี้จะใช้เป็นเครื่องไดเรกครับ ดูแผลแห้งๆเลย ใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 480,000 นะครับรุ่นนี้ จัดได้1.3 ล้าน ใครสนใจก็ดูรถได้ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะ นี่ครับ อูบามสวยไม่มีปะนะครับ ปุ้งกีเดิมๆหนาๆเดี๋ยวให้ดูเครื่องครับ เครื่องใช้เป็นเครื่องไดเรก4สูบครับ ปุ้งกีก็ยังหนาๆเลยครับทรงเดิมครับ บูชสลักก็แน่นๆเลย จะให้ดูภายในครับ อ๋อจะให้ดูชุด ปั๊มตัวนี้ก่อน เดิมๆนะไม่ผุนะรถไม่เคยลงน้ำเค็มนะครับ ให้ดูภายในเก๋งนะ รถ 7,800 ชั่วโมงนะครับคันนี้ ดู ประตูยังสวยครับ ทรงเดิม ภายในก็สะอาดสะอ้านครับ เฟอร์นิเจอร์ครบ นี่1,780,000นะครับต่อรองกันได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้1.3 ล้านครับดาวอยู่ประมาณ 480,000นะ มาเลยดู ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0611234230 นะครับ นี่ก็อยู่ครบๆแบบเดิมๆนี่ก็เป็นตัว ปรับระดับตัวเดินครับเต้ากระต่ายนะ เปิดไฟออโต้คันเร่งจุดนี้ปัดน้ำฝนนี่ก็ตัด alarm sensor ชุดแอร์ก็ยังใช้เป็นระบบดิจิตอลเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็ที่จุบุหรี่ที่ชาร์จมีไฟ 12 ไฟ 24 เดี๋ยวเราจะลองเทส ระบบการทำงานดูครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสระบบคร่าวๆดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเนี่ยครับเพื่อนๆ เป็นวิดีโอการลองแบบคร่าวๆครับ ก็ลองอะไรไม่ได้เยอะครับเพราะมันอยู่บนพื้นปูนนะ แต่รถเดนนี้ระบบก็โอเคนะครับ แต่ระบบมันก็จะแคทก็จะขับประมาณกี้นี้ครับ มันจะไปเรื่อยๆ มันจะไม่ได้ไวแบบฟูดฟาสเหมือนพวกโคเวนะ ก็จะไปแบบนุ่มๆของเขาตามสไตล์ของเขา แต่เวลาชนดินชนอะไรนี่ ความเร็วก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่ครับ ดูนะรถรุ่นนี้ก็เคลื่อนย้ายก็สะดวกครับ เคลื่อนย้ายง่าย เวลาไปทำงานชั่วโมงก็น่าจะชั่วโมงเท่าๆกัน200เลยนะครับ เพราะหุ่น เนื้อตัวก็ไม่ได้ต่างกันกับ200เลย หุ่นใหญ่บึกบึนครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่1,780,000นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้1.3 ล้านครับ ดาวอยู่ประมาณ480,000นะครับ ดูรถได้ที่ ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะถ้า สนใจติดต่อเขาดูรถก็โทรได้ที่เบอร์ 0611234230 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น แต่ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ